กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ พบกันอีกครั้งครับกับไทยลีก Score Table พบกันในวันนี้ครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ครับ เช่นเคยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับ ก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับ โดยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ครับ เรามาดูผลการแข่งขันของทั้ง สาม วันกันก่อนเลยครับ เริ่มต้นด้วยวันเสาร์ที่ สอง ครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือไปศูนย์ประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาครับสุโขทัย FC เปิดบ้านเอาชนะสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาครับลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านเอาชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาโปลิศเทโร FC เปิดบ้านเสมอกับนครปฐมยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งวันอาทิตย์ที่ สาม ครับคู่แรกเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะพีทีประจวบ FC ไปสองประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดไปสามประตูต่อสองคู่ถัดมาอุทัยธานี FC เปิดบ้านเสมอกับชลบุรี FC ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายวันจันทร์ที่ สี่ ตราด FC เปิดบ้านเสมอกับราชบุรี FC ไปสองประตูต่อสองทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ ยี่สิบ เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ หนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ หนึ่ง ยิง สี่สิบห้า เสีย สิบเก้า ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบหก มี สี่สิบห้า คะแนน อันดับที่ สอง การท่าเรือ FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิง สี่สิบเก้า เสีย ยี่สิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบห้า มี สี่สิบ คะแนน อันดับที่ สาม ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่ง สิบเก้า นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ สอง ยิง สามสิบสาม เสีย สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบ มี สามสิบเก้า คะแนน อันดับที่ สี่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สี่ ยิง สามสิบสี่ เสีย ยี่สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบเอ็ด มี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่ ห้า ราชบุรี FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ยิง ยี่สิบแปด เสีย ยี่สิบสอง ผลต่างประตูได้เสียบวก หก มี ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่ หก ลำพูนวอริเออร์แข่ง สิบเก้า นัดชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด ยิง สามสิบเอ็ด เสีย ยี่สิบแปด ผลต่างประตูได้เสียบวก สาม มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่ เจ็ด สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ หก เสมอ แปด แพ้ หก ยิง ยี่สิบสาม เสีย ยี่สิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก หนึ่ง มี ยี่สิบหก คะแนน อันดับที่ แปด เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ เก้า ยิง สามสิบเอ็ด เสีย สามสิบห้า ผลต่างประตูได้เสียลบ สี่ มี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับที่ เก้า นครปฐมยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ แปด แพ้ เจ็ด ยิง ยี่สิบเก้า เสีย สามสิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียลบ ห้า มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับที่ สิบ สุโขทัย FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ เก้า ยิง ยี่สิบสี่ เสีย สามสิบสาม ผลต่างประตูได้เสียลบ เก้า มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด ชลบุรี FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ เก้า ยิง ยี่สิบห้า เสีย สามสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ หก มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สิบสอง ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สี่ เสมอ เก้า แพ้ เจ็ด ยิง ยี่สิบสาม เสีย สามสิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบเอ็ด มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สิบสาม อุทัยธานี FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ เก้า ยิง ยี่สิบสอง เสีย สามสิบหก ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสี่ มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สิบสี่ โปลิศเทโร FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ สิบ ยิง ยี่สิบแปด เสีย สี่สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบเก้า มี ยี่สิบ คะแนน อันดับที่ สิบห้า ตราด FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ สิบ ยิง ยี่สิบหก เสีย สี่สิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบห้า มี สิบแปด คะแนน และอันดับที่ สิบหก พีทีประจวบ FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สาม เสมอ เจ็ด แพ้ สิบ ยิง ยี่สิบเอ็ด เสีย สามสิบ ผลต่างประตูได้เสียลบ เก้า มี สิบหก คะแนน ก็ผ่านไปแล้วครับผมสำหรับไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ครับสำหรับคู่บิ๊กแมตช์ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับผลก็เป็นบุรีรัมย์ครับเก็บสามแต้มไปได้ทำให้คะแนนห่างตอนนี้อยู่หกคะแนนแต่ทรูแบงค็อกแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดครับผมก็จำเป็นอย่างยิ่งครับกับนัดตกค้างกับลำพูนครับต้องเก็บสามแต้มให้ได้ส่วนสำหรับโซนท้ายตารางครับสำหรับสิบนัดที่เหลือครับอันดับที่สิบหกก็ยังมีโอกาสรอดครับโอกาสเปิดกว้างสำหรับทั้งสามทีมครับผมเพราะว่าอันดับสุดท้ายอันดับที่สิบหกครับห่างโซนปลอดภัยเพียงแค่สี่แต้มเท่านั้น และคอมเมนต์ที่ขอเข้ามาครับสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปในท้ายคลิปครับถ้าชื่นชอบก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์ถัดไปเลยแล้วกันครับผมเริ่มต้นด้วยวันที่แปดมีนาครับมีเตะด้วยกันหนึ่งคู่ครับ พี ที ประจวบ fc เปิดบ้านต้อนรับโปลิศเทโร fc ในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับโดยเจ้าบ้านอย่าง พี ที ประจวบ fc ครับอยู่อันดับที่สิบหกครับผลห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาครับเริ่มต้นด้วยเสมอกับ บี จี ปทุมครับเสมอกับนครปฐมครับเสมอกับการท่าเรือเอาชนะขอนแก่นและพ่ายเมืองทองในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับส่วนทีมเยือนอย่างโปลิศเทโรครับอยู่อันดับที่สิบสี่ครับผลงานห้านัดหลังสุดครับเก็บได้เพียงหนึ่งแต้มเท่านั้นเริ่มต้นด้วยการพ่ายการท่าเรือพ่ายชลบุรีพ่ายราชบุรีพ่ายบุรีรัมย์และก็นัดที่ผ่านมาครับเสมอกับนครปฐมตามด้วยวันเสาร์ที่เก้ามีนาครับเวลา สิบแปดนาฬิกาคู่แรกสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทรูแบงค็อกยูไนเต็ด โดยเจ้าบ้านครับสิงห์เชียงรายอยู่อันดับที่เจ็ดครับผลงานห้านัดหลังสุดครับเริ่มต้นด้วยเสมอกับอุทัยธานีเอาชนะตราดเสมอกับขอนแก่น พ่ายลำพูนวอริเออร์และก็ที่ผ่านมาครับล่าสุดก็พ่ายสุโขทัย fc แล้วก็ทีมเยือนอย่างทรูแบงค็อกครับอยู่อันดับที่สามผลงานห้านัดที่ผ่านมาครับพ่ายบุรีรัมย์ในนัดตกค้างเอาชนะเมืองทองเสมอกับสุโขทัยเสมอกับ บี จี แล้วก็ที่ผ่านมาครับก็พ่ายบุรีรัมย์อีกครั้ง คู่ถัดมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย fc โดยเจ้าบ้านอย่าง บี จี ปทุมครับอยู่อันดับที่สี่ครับผลงานห้านัดหลังสุดครับเริ่มต้นด้วยเสมอกับ พี ที ประจวบ fc เอาชนะอุทัยธานี fc แพ้เมืองทองยูไนเต็ดเสมอกับทรูแบงค็อกแล้วก็ที่ผ่านมาครับก็เพิ่งพ่ายลำพูนวอริเออร์ส่วนทีมเยือนอย่างสุโขทัยครับอยู่อันดับที่สิบของตารางครับผลงานห้านัดหลังสุดครับเสมอกับตราดแพ้บุรีรัมย์เสมอกับทรูแบงค็อกพ่ายให้กับชลบุรีแล้วก็ที่ผ่านมาล่าสุดครับก็เอาชนะเชียงรายยูไนเต็ด คู่ถัดมาในเวลา สิบเก้านาฬิการาชบุรี fc เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์โดยเจ้าบ้านราชบุรีครับอยู่อันดับที่ห้าของตารางผลงานห้านัดหลังสุดครับเริ่มต้นด้วยเอาชนะนครปฐมเอาชนะขอนแก่นเอาชนะโปลิศเทโรเอาชนะอุทัยธานีและก็ล่าสุดครับเสมอกับตราด fc ส่วนทีมเยือนอย่างลำพูนครับอยู่อันดับที่หกของตารางครับผลงานห้านัดหลังสุดครับเริ่มต้นด้วยการเอาชนะตราด fc พ่ายบุรีรัมย์เอาชนะชลบุรีเอาชนะเชียงรายและก็ล่าสุดครับเอาชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ด คู่สุดท้ายของวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาครับการท่าเรือ fc เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอุทัยธานี fc โดยทีมเจ้าบ้านอย่างการท่าเรือครับอยู่อันดับที่สองของตารางผลงานห้านัดหลังสุดครับเริ่มต้นด้วยเอาชนะโปลิศเทโรเอาชนะเมืองทองเสมอกับพีทีประจวบเอาชนะตราด fc และก็ล่าสุดครับเสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ด ส่วนทีมเยือนอย่างอุทัยธานี fc ครับอยู่อันดับที่สิบสามของตารางครับผลงานห้านัดหลังสุดครับเริ่มต้นด้วยเสมอกับเชียงรายยูไนเต็ดพ่าย บี จี ปทุมยูไนเต็ดเสมอกับนครปฐมพ่ายให้ราชบุรี fc แล้วก็ล่าสุดครับเสมอกับชลบุรี fc และวันอาทิตย์ที่สิบครับคู่แรกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับนครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตราด fc โดยทีมเจ้าบ้านอย่างนครปฐมครับอยู่อันดับที่เก้าของตารางผลงานห้านัดหลังสุดครับเริ่มต้นโดยพ่ายให้กับราชบุรี fc เสมอกับพีทีประจวบเสมอกับนครปฐมเสมอกับเมืองทองและล่าสุดครับเสมอกับโปลิศเทโร fc ส่วนทีมเยือนครับอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางครับตราด fc ผลงานห้านัดหลังสุดครับเริ่มต้นด้วยเสมอกับสุโขทัย fc พ่ายให้กับเชียงรายพ่ายให้กับบุรีรัมย์พ่ายให้กับการท่าเรือและก็ล่าสุดครับเสมอกันราชบุรี fc คู่ถัดมาเวลา สิบแปดนาฬิกาครับชลบุรี fc เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยทีมเจ้าบ้านอย่างชลบุรีครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางผลงานห้านัดหลังสุดครับเริ่มต้นด้วยพ่ายให้ขอนแก่นครับชนะโปลิศเทโร fc พ่ายให้กับลำพูนเอาชนะสุโขทัย fc และก็ล่าสุดครับเสมอกับอุทัยธานี fc ส่วนทีมเยือนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางครับโดยผลงานห้านัดหลังสุดครับชนะรวดครับโดยไล่มาจากการชนะลำพูนชนะสุโขทัยชนะตราดชนะโปลิศเทโรแล้วก็ล่าสุดครับเอาชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ด และคู่สุดท้ายของสัปดาห์ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ด โดยทีมเจ้าบ้านอย่างเมืองทองครับอยู่อันดับที่แปดของตารางผลงานห้านัดหลังสุดครับเริ่มต้นด้วยพ่ายทรูแบงคอกพ่ายการท่าเรือชนะ บี จี ปทุมเสมอกับนครปฐมแล้วก็นัดล่าสุดครับชนะพีทีประจวบ fc ส่วนทีมเยือนอย่างขอนแก่นครับอยู่อันดับที่สิบสองของตารางครับผลงานห้านัดหลังสุดครับเริ่มต้นด้วยการชนะชลบุรีพ่ายให้กับราชบุรีเสมอกับเชียงรายพ่ายให้กับพีทีประจวบ fc แล้วก็นัดล่าสุดครับเสมอกับการท่าเรือ fc ก็จบไปแล้วครับผมกับการรายงานครับผลการแข่งขันตารางแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันในนัดถัดไปครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ไทยลีกแบบนี้ครับก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผมดูไทยลีกเชียร์ไทยลีกอย่าลืมสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับไทยลีกในสัปดาห์ที่ยี่สิบเอ็ดครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ